ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราย่อพาร์ทซีซั่นสิบห้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเติมเงินเพื่อเปิด อาร์ พี นะครับ ผมแนะนำร้าน RichMan Shop เลยนะ วิธีการเติมก็ง่ายเลยนะ แอด Line ไปที่ แอท richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียง user ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ โอนเงินแล้วรอ สามถึงห้า นาที ยู ซี เข้าแล้วนะ เติม สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเนี่ย ได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ยู ซี นะครับ เปิด อาร์ พี Level หนึ่ง ได้แล้วนะ อย่าลืมนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง RichMan Shop เลยนะ โอ้ ทางซ้ายเรามีตี้หนึ่งนะครับ ด้านหลังเราก็มีนะครับ น่าจะมีสองตี้นะ เฮ้ย เขาลงกับผมเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีปืนเลยอะ ได้แล้วครับ ลูกซอง เสียงเท้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าเราหมดเลยนะครับ เหมือนเพื่อนเขาจะวิ่งไปที่อื่นแล้วนะครับ โอเค ตามเลยนะครับ วิวดูนะครับ หาตำแหน่งศัตรูก่อนนะ เจอแล้วด้านหน้าเรา อืม โอเค เรารีบตามไปเก็บงานเลยนะครับ เวลาเราจะวิวดูศัตรูนะครับ ห้ามออกไปจากที่กำบังนะ พยายามหลบอยู่ในที่กำบัง อย่าให้ศัตรูเห็นตัวเรานะครับ ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยชอบออกมานั่งอยู่ในที่โล่งๆนะครับ แล้วก็ยืนดูแบบนั้นมันโดนยิงง่ายๆเลยนะครับ เสียงเท้าทางซ้ายนะครับ ข้างหน้าเราเลย สังเกตในมินิแมปนะครับ เห็นไหม เขาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ยังไม่ต้องรีบซ้ำนะครับ เผื่อว่าเพื่อนเขาจะมาช่วยนะ เหลือไว้คนนึงนะครับ เสียงปืนครับ อยู่แถวโกดังนะ เขาน่าจะลัดผมไปนะครับ เสียงเท้าในโกดังครับ เอ้ย เสียงปืนแบบนี้เหมือนจะเป็นบอทยิงกันเลยนะครับ เสียงเท้าด้านนอกครับ ข้างหน้าเรา เงียบไปละ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ใช้ทอมสันดีกว่านะครับ เสียงเท้าในโกดังข้างหน้าเราครับ เจอแล้วครับ โอเค ยังน็อกอยู่นะ ผมว่ายังมีคนที่อยู่ในโกดังอยู่นะครับ เพราะว่าเสียงเท้าตอนแรกที่ได้ยินน่ะ คือในโกดังนะ เราไม่ต้องรีบเข้าไปซ้ำนะครับ ค่อยๆวิวดูหาตำแหน่งศัตรูไปเรื่อยๆนะ คือเขาน็อกแบบนี้แสดงว่าเพื่อนเขาต้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับ เสียงเท้าโกดังกลาง ข้างหน้านะครับ วิ่งไปทางขวาละ เอา มีคนโดนระเบิดตายนะครับ เฮ้ย โอเค คนเมื่อกี้เขาโดนระเบิดตายเลยนะครับ แสดงว่าเหลือแค่ตี้เดียวแล้วนะ พยายามหยุดวิวดูบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยอาจจะซุ่มอยู่ที่ไหนก็ได้นะ เฮ้ยนั่นไงมาละเพื่อนเขา เอาลืมหยิบปืนนะครับ ยังน็อกอยู่ทั้งคู่เลยนะครับ อืมผมว่าเพื่อนเขาไม่น่าจะมาแล้วนะครับ ไปซ้ำดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะครับ ผมละกลัวจริงๆเลย กลัวว่าเพื่อนเขาจะซุ่มอยู่แถวนี้นะครับ นานแล้วนะครับ ผมว่าเพื่อนเขาไม่มาแล้วนะ โดนทิ้งแล้วนะครับ ใครที่ไม่อยากโดนเพื่อนทิ้งนะครับ ลองสั่งวากิวชีสเบอร์เกอร์ให้เพื่อนกินดูนะ รับรองนะ ถ้ากินแล้วจะติดใจไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับ ล้มที่ไหนเพื่อนรีบวิ่งไปชุบเลยนะครับ MOS BURGER เขาการันตีความอร่อยระดับพรีเมียมเลยนะ เนื้อวัวคุณภาพดีส่งตรงจากญี่ปุ่น ราดด้วยซอสเดมี่เห็ดบวกกับชีสเยิ้มๆนะครับ ซื้อให้เพื่อนกินเนี่ย ล้มที่ไหนชุบที่นั่นเลยนะครับ สั่งซื้อได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ Line Man Grabfood Foodpanda หรือจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้นะ เสียงปืนในโกดังทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจอดเล่นที่บ้านนี้นะ เราขึ้นไปเล่นบนหลังคาดีกว่านะครับ เสียงเท้าเขาเดินเข้ามาใกล้แล้วนะครับ เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่คนนะ ถ้าเป็นคนน่าจะยิงผมแล้วนะครับ เวลาเราจะซุ่มยิงใครสักคนเนี่ย บอทชอบเข้ามาตลอดเลยนะครับ ทำเสียแผนทุกครั้งเลยนะ อืม เสียงเท้าในโกดังเงียบไปแล้วนะครับ คนในโกดังน่าจะรู้ตัวแล้วนะครับ ใจเย็นนะ เราเล่นรอจังหวะนะครับ เสียงเท้าในโกดังครับ นั่นไง อืม ตัวนี้น่าจะบอทนะครับ คนที่เราได้ยินเสียงเท้าตอนแรกเขายังไม่ออกมานะครับ ผมยังไม่ได้ยินเสียงเท้าเขาวิ่งออกมาด้านนอกเลยนะ รอดูไปก่อนนะครับ นี่ครับ เสียงเท้ามาละ นั่นไง ยังน็อกอยู่นะครับ แต่เหมือนว่าเขาจะอยู่คนเดียวนะ มี airdrop อยู่ทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจอดที่เนินข้างหน้านะครับ เช็คดูก่อนนะว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เฮ้ย มีรถจอดอยู่นะครับ ไม่เห็นนะครับ เฮ้ย ทางซ้ายครับ อืม เสียงรถครับ ข้างหน้าเรา เข้ามาใกล้แล้ว จอดแล้วนะครับ วิ่งมาแล้ว เราเล่นเนินต่ำไว้นะครับ อย่าออกไปนะ เสียงเท้าเงียบไปแล้วนะครับ ผมว่าเขานอนรอแน่เลยนะครับ เราใช้ระเบิดเช็คดูก่อนนะ พยายามเล่นเนินต่ำไว้นะครับ หาตำแหน่งศัตรูให้เจอก่อนนะ เสียงเท้าทางซ้ายครับ นั่นไงเจอแล้ว ชิดแล้วครับ ข้างหน้าเรา ยังเหลืออีกคนนึงนะครับ น่าจะคนละตี้กันนะ คนที่ผมยิงเขาไปตอนแรกอะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว ลองขับรถวนหาดูก่อนนะครับ เจอแล้วครับ อยู่ที่เดิมเลยนะ มีรถจอดอยู่นะครับ อ้าว ขับออกไปแล้วนะครับ จะไปไหนล่ะ มาคุยกันก่อน เฮ้ย เขาจอดแล้วครับ เฮ้ย ทางขวาครับ เดี๋ยวเราจอดเล่นที่เนินนี้ได้นะครับ เสียงปืนอยู่ไม่ไกลเรามากนะ เสียงคาอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ข้างหน้าเราเลย เราค่อยๆวิ่งไปนะครับ เราวิ่งอ้อมขวาเลาะขอบเนินล่างไปนะครับ พยายามหยุดวิวดูบ่อยๆนะครับ หาตำแหน่งศัตรูให้เจอนะ เสียงปืนอยู่ใกล้มากเลยนะครับ นั่นไงเจอแล้วข้างหน้าเรา ซ้ำเลยนะครับ เราออกจากตรงนี้ดีกว่านะครับ มันเป็นพื้นที่โล่งนะ อันตรายนะครับ เสียงปืนด้านหลังนะ ผมว่าแถวนี้เล่นไม่ค่อย work นะครับ มันโล่งเกินไปอ่ะ พื้นที่ลักษณะแบบนี้ มีโอกาสที่เราจะโดนยิงด้านหลังสูงเลยนะครับ เจอแล้วครับ ทางซ้าย เฮ้ย ข้างหน้าเราก็มีนะครับ ซาเล้งจอดครับ ข้างหน้าเรา มาละ ตายเลยนะครับ เวลาศัตรูเหลือคนเดียวเนี่ย ผมแนะนำให้ขับรถหาเอานะครับ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งหรือเดินเนี่ย อาจจะโดนซุ่มยิงตายได้นะ เฮ้ย นี่ไง ทางซ้ายนะครับ เจอละ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ